ไปดูที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะ สถานประกอบการหลายแห่งในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ห้ามเข้าออกแล้วนะคะ เพราะว่าไปพบคลัสเตอร์ที่ระบาดอยู่ในหลายโรงงานทีเดียว ส่วนหลายจังหวัดทางเหนือเองก็เร่งคัดกรองคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง และยังคงพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องค่ะ เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพิจิตรเร่งตรวจเชิงรุกประชาชนกลุ่มแรงงานที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่ 15 จังหวัดและต้องเข้ารับการกักตัว 14 วัน ล่าสุดผู้ป่วยรายใหม่ 8 คน ในจำนวนนี้ 2 คนเดินทางกลับมาจากจังหวัดปทุมธานี มาในพื้นที่อำเภอโพทะเล และอีก 1 คนเดินทางมาจากสมุทรสาครค่ะ ทั้งหมดมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกว่า 30 คน เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครสวรรค์ประชาชนกลุ่มเสี่ยงสัมผัสภายในจังหวัดและผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดยังคงเข้ารับการตรวจคัดกรองเชิงรุกที่อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ ข้อมูลวันที่ 1 กรกฎาคมจังหวัดนครสวรรค์มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 23 คน รวมผู้ป่วยสะสม 806 คน ยังอยู่ระหว่างรักษาอีก 217 คน เสียชีวิตสะสม 19 คนค่ะ ที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากอำเภอแม่สอดนายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดประชุมคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสภาเพื่อหารือในการวางมาตรการรับมือการระบาดที่เกิดขึ้นในหลายโรงงาน ที่ประชุมได้ขอความร่วมมือจากสถานประกอบการทุกแห่งที่ยังไม่มีการระบาดให้ใช้มาตรการล็อกดาวน์ห้ามเข้าออกพื้นที่นะคะหากว่าพบผู้ป่วยก็ขอให้แจ้งทางโรงพยาบาลมารับตัวทันที ส่วนกรณีแรงงานมีที่พักแรงงานภายนอกโรงงานก็ให้ล็อกดาวน์บริเวณที่พักค่ะให้วางระบบคัดกรองส่วนแรงงานขนาดใหญ่ถ้าเกิดมีผู้ป่วยก็ให้ใช้พื้นที่เป็นโรงพยาบาลสนามได้ค่ะ